สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทาง YouTube Channel นะครับ ช่องเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ นี่คือคลิปวิดีโอนะครับ คิดค้นสูตรหวยนะครับ ที่ได้นำมาแบ่งปันกันนะครับ งวดที่แล้วนะครับไม่ได้ลงนะครับ เนื่องจากว่ามีอาการไอนะครับสองอาทิตย์เต็มนะครับ ก็ไม่ได้ลงสูตรนะครับ แล้วก็ตัวเลขให้ได้ชมกันนะครับ ต้องขออภัยไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ มาดูนะครับคิดค้นสูตรหวยหนึ่งนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ ปี สองห้าหกศูนย์ นะครับมีตัวอย่างมาให้ชมหนึ่งงวดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับก็คืองวดวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้นะครับใช้ สาม ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ กับ สอง ตัวล่างนะครับ เป็นเกณฑ์ในการคำนวณนะครับ คำนวณงวดวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับ ใช้ตัวเลขจากงวดวันที่ สิบหก มีนานะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก แปดหกสาม นะครับสองตัวล่างออก เก้าสอง นะครับ สูตรนี้ใช้หลักสิบล่างนะครับก็คือ เก้า นะครับ ไปบวกด้วย สาม นะครับ เก้าบวกด้วย สาม จะเป็น สิบสอง นะครับ ท่านเห็นอยู่ในหน้าจอนะครับ นำตัวท้ายก็คือ สอง นะครับมา ตั้งนะครับบวกด้วยหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งนะครับเลขออก แปดหกสาม นะครับ หลักหน่วยก็คือ สาม นะครับก็จะเป็น สาม บวกด้วย สอง นะครับ ผลลัพธ์ของมันก็คือ ห้า นะครับ ได้ผลลัพธ์ ห้า นะครับ สูตรนี้ผมใช้เลขบวกตายตัวนะครับ ก็คือเลข สาม นะครับ ก็นำห้าไปบวกด้วย สาม นะครับ ก็จะเป็น แปด นะครับ แปดบวกสาม ก็จะเป็น สิบเอ็ด นะครับ ใช้ตัวท้ายก็คือเลขหนึ่ง นะครับ ก็จะได้เลขเด่นมา สาม ตัวนะครับ ก็คือ ห้า แปด หนึ่ง นะครับ เป็นตัวเด่นนะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี หกสิบ นะครับ งวดที่ผ่านมาเลขออก สาม ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขออก เจ็ด แปด ห้า นะครับ ส่วน สอง ตัวล่างหมุน หนึ่ง ครั้ง อ่าออก แปด ศูนย์ นะครับ เลขเด่นที่เข้าในสูตรนี้นะครับ ก็คือเข้า ห้า กับ แปด นะครับ อ่าเข้า ห้า กับ แปด ก็คือเข้า สอง ตัวบนนะครับ แล้วก็เลข แปด นะครับ เข้าล่างพ่วงมาอีก หนึ่ง ตัวนะครับอ่าสูตรนี้ก็เข้าทั้งบนและล่างสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ งวดนี้นะครับก็เลยนำมาให้พี่น้องสมาชิกนะครับ ได้พิจารณากันนะครับ เป็นแนวทางอีกหนึ่งสูตรก็แล้วกันนะครับ มาดูนะครับตัวเลขในงวดนี้กันนะครับ คิดค้นสูตรหวยนะครับ สูตรที่ หนึ่ง ประจำงวดที่ สิบหก เมษายน ปี หกสิบ นะครับ นำสามตัวท้ายของงวดที่แล้วก็คือ เจ็ด แปด ห้า นะครับ มาวางนะครับ แล้วก็ สอง ตัวล่าง แปด ศูนย์ นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใช้หลักสิบล่างก็คือ แปด นะครับ ไปบวกเข้าด้วย สาม ผลลัพธ์ก็คือ สิบเอ็ด นะครับ ใช้ตัวท้ายก็คือเลขหนึ่งนะครับ ก็นำเลขหนึ่งนะครับ ไปบวกกับหลักหน่วย สาม ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ห้าบวกหนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ก็จะเป็น หก นะครับ อ่ะนำหกไปบวกด้วย สาม สอง ครั้งนะครับ ก็จะเป็น หกบวกสาม ได้ เก้า นะครับ เก้าบวกสาม ได้ สิบสอง นะครับ ก็จะเป็นเลขเด่นนะครับ หก เก้า สอง นะครับประจำงวดนี้ก็ลองติดตามกันดูกันแล้วกันนะครับ ว่าเลขเด่นสามตัวนี้นะครับ จะมาหรือเปล่านะครับสำหรับ อ่าคลิปคิดค้นสูตรหวยนะครับ ในสูตรที่หนึ่งที่นำมาแบ่งปันกันนะครับ ก็ลองพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับผมเอาก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ได้กลับมาลงให้ได้ชมกันนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปหนึ่งงวดนะครับสองอาทิตย์เต็มๆนะครับ ก็อาอาการไอก็เริ่มหายแล้วนะครับ ก็งวดนี้ก็จะกลับมาลงให้ได้ชมกันเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับ YouTube Channel เลขเด็ดเลขวิ่งนะครับ คลิปแรกนี้ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณที่เกียรติติดตามจนจบคลิปนะครับ สวัสดี